พี่ตั้มกลับมาโยนแล้วเหรอฮะเดี๋ยวดูคิงดูนรู้จักฟุกุดะสองสาย dunk มาหมุนโอเคมีหมุนเตะด้วยพี่ลืม แล้ว tip in dunk ไป
うん。
ตูม
無敗は嫌だ。
โอ้โหเอาจัดฮะฮาเซกาวะฮะสามารถใช้วิชาชาบูชูได้ด้วยนะครับไม่ธรรมดา ไม่เคยเจอคนหมุนใต้แป้นแบบนี้
もっと褒めてくれ。
ลูกสูตรลูกสูตร OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ สนุกไปพี่ตั้งแต่ลองกลับมาเล่นสนุกมากครับแล้วก็หลายคนน่ารักเลยฮะ เอฟ เอส กลับมาเล่นดิเดี๋ยวพี่มีคอนเทนต์ในช่องเยอะนะ เดี๋ยวมีจัดทัวร์นาเมนต์ด้วยเดี๋ยวรอทัวร์ใหญ่ก่อนทัวร์ใหญ่ที่เขาแจกเงินรางวัลเป็นแสนนะเดี๋ยวรอเขาจบก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะจัดทัวร์กันฟุกุดะเอาล่างสอง
勝負してやるよ。
เฮ้ย win rate พี่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะของเก่านี่น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้ง win rate อะ พี่ตั้มกลับมาโยนแล้วเหรอฮะเดี๋ยวดูคิงดูน รู้จักฟุกุดะสองสาย dunk ป่ะนี่พี่รูน dunk เลยนะเนี่ย ฮาเซอ้าวซากุฮาเซเจอกัน ไลฟ์ในทวิตสีม่วงเหรอ แล้วถ้าพี่ไลฟ์ใน YouTube เขาไม่ว่าเราเหรอ ไลฟ์ชนได้เหรอ อยากเห็นพี่รุ่นเล่นจุนจังเล่นไปแล้วไงเดี๋ยวมีคลิปลงหรือเปล่าอาจจะมี ฟุกุดะฮะยังไงฮะจังหวะนี้เลี้ยงไป ปื๊บป๊าบปื๊บป๊าบปื๊บป๊าบแล้วขึ้นทับเลยฮะเรียบร้อยฮะดังชนล้มมาฮะ
もっと褒めてくれ。
ลูนดังปูนปูน มาฮะ ดังด้วยความมั่นใจลูกแรกฮะ แล้วโดนมิจี้บล็อกเลยเหรอฮะ โอ้โหไม่ธรรมดามิจี้ฮะ โอ้ย จุนโดน layup แสกหน้าฮะ ผมแข่งวันศุกร์เหรอ แบงค์ถามเขาให้หน่อยเราขึ้นขึ้นไลฟ์ได้ไหมขึ้นไลฟ์ได้ไหม ตูม
もっと褒めてくれ。
ถ้าพี่ขึ้นไลฟ์รายการเขาอะเขาเขาเขาโกรธเปล่า จะกดไหม แต่พี่ว่าไม่น่าได้ป่าวะโตไปได้โอ้โหแล้วดูดิยังซ้อนเป็นอยู่เลยครับผู้ด่า รุนดังตบได้ ขอโทษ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  ไม่เห็นบล็อกจังหวะหนึ่งไม่โดนไม่ก็เลยช่วย หลอกมุดป๊าบปื๊บป๊าบโคตรเท่โคตรอันตรายแล้วขึ้นทับเลยฮะ
もっと褒めてくれ。
ตบได้ก็มา เอ้า เนี่ยพอพี่ไม่ตบหนึ่งแล้วก็ตบหนึ่งไม่ได้ อุ้ยโอ้โหจานเปล่า เอ๊ะมันกด skill ยังไงวะลืม ตา มันต้องกด ulti แล้วก็กด กดเข้าไป shoot เฉยๆใช่ไหม พี่ไปกดหมุน ulti หายไปเลย เฮ้ยมันเหมือนมีหมุนเตะด้วยนี่ใช่ปะอ๋อมันมีหมุนเตะด้วยกดปึ๊บปึ๊บแล้วกด ulti แล้วกดหมุนโอเคมีหมุนเตะด้วยพี่ลืม แล้ว tip in dunk ไป
うん。
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูท่าในตำนานหมุนเตะฮะ
もっと褒めてくれ。
ใครทำไม่ได้เราทำ ตบไม่โดน rebound
リバウンド桜木。
ตบ ตบ เจอลูกตบวายุเข้าไปฮะ ตรงนี้ไง
うん。
ไอ้หมุนเตะไม่ได้อะกดไม่ทัน
もっと褒めてくれ。
มันต้องกดยังไงวะพี่ลืมอ่ะมันกดยังไงไม่รู้อะ ทิมตาทิมตานี่ทิมตา
容赦するなよ。
วิวิ เต็มมือเลยฮะ โอ้โหนี่ไงล่ะ วายอ้วนโดนหลอก จึ๊กจึ๊กจึ๊กโอเคน่าจะทันอยู่ พี่ว่าเตะธรรมดาเอ้ยสวยโหเจอคุณบ่อล่อปลานะจังหวะนี้
任せてくれ。
อาเซปล่อยหลุดเลยนะครับแล้วก็มี ulti รอบล็อกฮะโคตรเฟี้ยว โอ้ไปดิพุ่งไป ตูม
交代は嫌だ。
ตบท่าหมุนดังไม่เป็นหรอเดี๋ยวเราก็ตบเป็นก่อนเดี๋ยวจะหมุนดังแล้วเตะ
もっと褒めてくれ。
โชว์ของไป โอ้โหแล้วตบกระเด็นเลยฮะล้มซะด้วย <laughs> เออเออมาวะ เจอลำตลอดไปฮะนี่ฮะกระโดดไปหนึ่งฮะ
交代は嫌だ。
แตะ โหลโอ้โหแล้วบล็อกติดมือเลยฮะ
容赦するなよ。
มันต้องลำระยะตรงนี้ป่ะ tip in dunk ไป
俺の交代は嫌だ。もっと褒めてくれ。
เฮ้ยรูน dunk กับรูน rebound tip in dunk ก็ได้อยู่เนี่ย ที่กด skill ผิดรัวๆเลยนะ ขอโทษขอโทษอ่าแล้วไม่ลงฮะ
ナイスパス。
สวย ดี ทำไมตำนานหมุนเตะไม่มีคนตบเออไม่มีคนตบอ่ะดิพี่จะหมุนเตะนี่พี่ยังคิดแล้วคิดอีกจะหมุนดีหรือเปล่านะ
絶対勝つ。
ลูกตบวายุ โอ้โห
絶対勝つ。
ตะกุ rebound ไกลแปดเมตร อืม มิจี้ล้มรัวๆเลยจานข้างนู้นเตะมิจี้ข้างผมรัวๆเลยครับ มิจี้ผมเสียทรงหมดแล้วเนี่ย สวย อืม
リバウンド王桜木。
คนบาปฮะ ตบ ตบ อะไรจะชาบูโอ้โห ชาบูชุดในในตำนานนะอันนี้ โอ้โหเอาจัดฮะฮาเซกาวะฮะสามารถใช้วิชาชาบูชูได้ด้วยนะครับไม่ธรรมดา ไม่เคยเจอคนหมุนใต้แป้นเลย
もっと褒めてくれ。
ลูกสูตรลูกสูตร หมุนใต้แป้นแล้วแอบดัง เจอฮาเซ ชาบูชูในตำนานนะตบ
さあ来い。
ฟูจิมะมันเหลี่ยมดีจังเลย ตบหนึ่งมันสับสองตบตบสองมันสับหนึ่งรัวๆเลยฮะ อืมสวยฮะ
ガンガン入れてやる。
สวยอ้วนโมโห เขาลืมผูกเชือกรองเท้า <laughs> อ๋อเชือกรองเท้ามิจี้หลุดอ๋อ
さあ来い。
เดินก็เลยล้มใช่ไหม โอเค พี่ตั้มไม่เล่น เอ็น บี เอ แล้วเหรอครับเล่นเล่นครับเล่นพรุ่งนี้มีคอนเทนต์ลงด้วยนะครับ
ナイスパス。
เอ็น บี เอ Infinite มิจี้ปาขึ้นสนามลงฮะโอ้โหดวงก็คือความสามารถอย่างหนึ่งฮะโคตรเฟี้ยวเลยฮะ
容赦するなよ。さあ来い。
เอาเรื่องจัดเลยรุ่นปาฏิหาริย์ชัดๆโอ้โหไม่อยากไม่อยากเชื่อเลยฮะ ไว้ล้มเนี่ยเมื่อก่อนที่ใช้รูนคุมเกมเอามาเก็บเกรดอย่างเงี้ยได้
もっと、
รูนคุมเกมชุดใกล้มั้ง
もっと褒めてくれ。
แล้วก็พลังงานสะสมเอามาเลี้ยงล้มก็ได้เกรดด้วยนะครับแล้วก็เอ่อรูนมีพลังงานด้วยนะก็
俺は最後まで諦めない。
ก็เฟี้ยวๆเลยครับ ว้ายโดน steal อ่อนแอ
見てやがれ。
อ่ะไปแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย ฟุกุดะล่างสองรูนดัง ดังมันเลยฮะ เขาจัดแข่งเซิร์ฟซีใช่ครับแล้วงี้ไม่ ping เหรอครับอ๋อไม่รู้เลยเซิร์ฟซีมันอยู่สิงคโปร์คือคนไทยอ่ะไม่ ping หรอกของเขา ping หรือเปล่าน่าจะไม่ ping เขาอยู่มาเลเซีย นับ stack เอาพี่ปาขึ้นสนามของจริง บล็อกไปสี่ rebound ไปสองกดไปสิบแปดคะแนนนะฟุกุดะ ได้อยู่ได้อยู่แต่ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้แรงอะไร
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel